2 5 6 5ย้อนหลังเลขออก งวดว่าเลขออกหยังก็คือ319บ่
ครับ319กับ
196
196
โอ้โทษนะครับเด้อ
3 1 9 1 9 6 02เนาะ
มายืนอยู่นี่
ครับ 02
พี่ยังไม่ เอ้าเก๋มาแม่
02
เอาเดี๋ยวเดียวมาสั่นเป็นว่าครับ
นี่ก็นั่นไว้ซื่อๆดอก เรียบเรียงไว้7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7
มันอยู่ที่ว่า
8
โอ้ยเปิดไปแน่
เอ้า
ได้ตัดออกแล้วไปเปิด
6 6 7 8 9โอ้อันนี้เอาไหม เฮ็ดผิดเหรอพ่อใหญ่กระดาษเอาไหม2 5 6 5เลขพิชิตความรวยเนาะ เลขพิชิตความรวย เดินดีข้ามปีเลขพิชิตความรวย สายหลุดสายวิ่งเนาะสายเจาะก็ว่ากันไป เลขพิชิตความรวย เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อพี่น้อง
ถือคือเก่าค่ะ ถือคือเก่า
<laughs> ถือคือเก่าว่าถือจะว่ากันเด้
ถือดี
อแล้วแต่ผู้ใดมัก
ถือดี
ดูเพื่อความบันเทิงอ่ะงวดที่แล้วเนาะย้อนในเบิ่งงวดหนึ่งเลขออก3 1ฮะ319
31
319 196เนาะ319 196เนาะ แล้วก็ข้างล่าง02อันนี้ของงวดก่อนเนาะสำหรับผู้มาเข้าชมใหม่ เอาสูตรไปเฮ็ดเองได้เนาะอันนี้คือสูตรย้อนหลังให้เบิ่ง
ครับผม
<coughs> เฮาก็6นี่มาตั้งโลด6 7 8
เฮ็ดสูตรให้เบิ่งเลยค่ะอาจารย์
9
อันนี้สด
0
เนาะ
สดสดนะครับเนาะ
บ่หวงสูตรบ่
1คือว่าสูตรนี้ให้ FC เบิ่งก็เป็นปีมาแล้วล่ะแต่ว่าอาจารย์เรียบเรียงให้ผู้เขามาใหม่เนาะผู้เขามาใหม่บ่ทันได้รู้สูตรเอาไปใช้เองได้สายวิ่งรูดยังไม่เคยพลาด3ปีแล้วเด้อ เอาไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งก็ได้1แล้วก็2 3 4 5 6
อ๋อเบิ่งสูตรได้เลยค่ะบัดนี้
7 เบิ่งสูตรของอาจารย์ถ้าตัวนี้ไม่ดับตัวนี้ไม่ดับตัวนี้ไม่ดับสูตรก็จะมีแบบนี้
เอาไปเฮ็ดได้เลย
สูตรก็จะมีแบบนี้นี่นะสูตรดั้งเดิมแล้วก็ตัววิ่งรูดก็จะอยู่ตัวนี้
อ๋อเอา07มาจับ
งวดที่แล้วนี่ก็ได้เด่นที่ ก็คือ2ตัวนี้มา1ตัวหรือมาด้วยกัน
จำไว้ค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้จำไว้
สูตรจำได้งวดที่แล้วให้วิ่ง7รอง6เนาะ บาดนี้จับคู่บาดนี้ก็0 6ออกไปแล้วงวดนั้น บาดนี้ก็0 7เนี่ยแล้วก็9 6 9 7นี่ก็ปรากฏว่าอาจารย์ให้เด่นไปตัวนี้
97อ๋อ
งวด
งวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้ว
ก็เข้าตัวนี้เนาะ นี่ผ่านอันนี้ผ่าน
อืม
มางวดนี้บาดนี้อันนี้ออกไปแล้วบ่มีไผซื้อหรอกงวดนั้น งวดนี้เลขออก361เนาะ
จ้ะ361
361
807
8 0 7ข้างล่าง9 2เขาก็เอา7นี่มาตั้งรถพี่น้อง สูตร
ครับผม
7นี่มาตั้งเลยนับไป7 8 9
เอาอันนั้นกันเก่าคือเอา
0 1
คือต่อ
2อันนี้อันไหม อันนี้อันไหม
อ่ะไม่เอาแผ่นไม่บ่
1 1แล้วก็2แหม
อันนี้อันไหมใส่
นั่นแหม สูตรนั่น6 7 8 9 0 1 น่ะคือเอา2มาต่อเลย
7 8 9 0 เอาห้าตัว
2มาต่อเลย
หนึ่งสอง
ค่ะ
2ต่อเลย
แต่ว่าอันนั้นน่ะ6มาต่อ
หก
อันนี้เด้6นี่เด้
ค่ะ
6 7 8 9
มันบ่ต่อ5บ่
บ่ก็ต้องนับ 6
6 7
เลย
ไปเลย
อ๋อบ่ต่อ 7บ่
นับต่อ
บ่ นับไปเลย 7
ตัวหนึ่งคือมาต่อ2 ซั่น
อันนี้เขาเรียกเลขนับต่อเนี่ย
อันนี้สุดหนึ่งสุดหนึ่งแล้วก็มานับ2 นับไปเลย
อืมเออ ค่ะ แต่ว่านั่นสูตร 6คือมาตั้ง6คือเก่า
เอา
อันนี้6 ตั้ง6อันนี้7ก็ตั้ง
แม่นบ่
หนึ่ง
7เด้
หนึ่ง
อืม
สองสาม
อันนี้ก็เอา 7มา
อืม
สี่ห้าหก
ตั้ง
สลับบ่
7 8 9 0 1 2 3 0 1 2 6ตัวนับไป6 ตัว
หกหก หกตัวเอาสามนี่
แล้วก็ 3มานี่
ค่ะ
แล้ว
3 4นับไปรวด 5 6 7 8สูตรปกติเนี่ยไม่ติดตัวดับไม่ติดตัวดับก็เน้นไปที่ตัวเดิม
เลขนับต่อ ครับ แปด
เน้นแปด
อ๋อ
เน้นไปที่หลักเดิม
18 กับ 08
หลักเดิมตรงนี้นี่หลักเดิมตรงนี้
อ๋อ
มานี่สูตรมีอยู่อย่างนี้ก็คืออย่างที่
ค่ะ
18
งวด
อ๋อ
กับ 08
นี้ก็ เลขวิ่ง
อืม
สำหรับสายรูดสายวิ่งอันนี้คือ
แปด
บอลอเนาะบนล่างเนาะบอลอเป็นสูตรบนล่าง
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
8รอง7มาก็มาเบิ่งตัวเจาะ ตัวเจาะก็ง่ายๆพี่น้องก็
18
0 7ออกไปแล้วคือกันอันนี้ก็ออกไปแล้วนี่ก็เหลือนิดหน่อย แล้วก็0 8 1 7 1 8ก็
อ๋อ
ตัวที่เราจะเน้นก็ ให้มันตรงกับไอ้เลขวิ่ง เนี่ยตรงกับเลขวิ่ง
08
อืม
08 18
นี่คือปู่ 45
อ๋อ 7คือตัวรองเนาะค่ะ
ปู่45อันนี้คือที่กระดาษบ่พอเพราะว่าย้อนอยู่บางงวดหนึ่งเนาะก็ชัดเจนเนาะชัดเจนอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะชัดเจนค่ะ
อันนี้สำหรับ งวดวันที่1
ลองทำย้อนหลังเบิ่งก็ถูกบ่ปู่
เนี่ย
ทำย้อนหลังเบิ่งถูกบ่
ได้ภาษาที่มาตัดบ่
ย้อนหลังถูกจักงวดกับปู่
พี่ไก่เพิ่นบ่ติตัด
ถือทุกงวด
เลขสามคู่กับกีตัดบ่
ทุกงวดเลยบ่
งวดก่อนเนาะงวดก่อนงวดนี้6ตัวออกหยังงวดก่อน319นี่ งวดก่อนนวลมันต้องมีเรื่องเบอร์
ครับผม
งวดก่อน3จำได้3ตัวท้ายมันนี่ยัง3ตัวท้ายบน
ลำสุดท้ายบน
196 012
196 ครับ 0012
เอา2มาตั้งเอา2มาตั้ง
ครับผม
2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3เลขดับ3เหลือ 2เลขดับ7เลขดับ 5เลขเดิน09ที่คอยเจาะมือนั้นนะ
อ๋อ อืม อ๋อต้องหาตัวเดิน
คืออันนี้คันเลขดับแล้วเฮาออกจังซี่เฮาออกจังซี่เฮาเอาเลขติดเดินดีเก้านี่มาเฮาก็มาใส่02 92อีกตัวหนึ่ง5เมื่อนั้นจำได้ว่าเจาะให้52ก็เลขออก 02เห็นปะเนี่ย เห็นปะ วิ่งรูด 2วิ่งรูด 2
อืม ถ้าเราบ่ซื้อตัวบ่อนรู้ตัวดับ
แต่3นี่ดับ แต่ถ้าไม่ติดดับตำแหน่งจะอยู่เหมือนเดิม ตำแหน่งจะอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อืมครับผมถ้าเรียกว่าที่ดับครับผมแม่น
อันนี้ถ้าใครจะเอา8ไปใส่เนาะเลขเดินดี09เนาะ
ครับผม
ก็เอา0มาใส่เป็น08เอา9มาใส่กับ98แค่นั้นเอง แค่นั้นเองเด้
ครับผม
อ๋อ
ที่คือว่าเลขเดินดี9กับ 0นี่คันเราเอา9มาใส่ก็ได้98
ครับผม
08มีอยู่แล้วนี่ เนี่ยเห็นบ่เพิ่มแค่หางเดียว เนี่ย คือเอาเลขเดินนะเลขเดินเก้าเด้ตอนนี้เลขเดินเก้ากับ 0
ครับผมโอ้ครับผม
งวดนี้เลขดับตัวใดปู่
เลขดับงวดนี้ เลขดับงวดนี้2 2 2 5วันศุกร์อ่ะเลข <coughs> เลขวันศุกร์อ่ะ จำได้ว่าเลขดับเลขดับวันศุกร์ที่มี
ตำราบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาตำราบ่ได้เอามายังบ่ทันมีตัวดับ
ตำราบ่ได้เอามา
<laughs> แต่ว่าเบิ่งแล้วในสูตรนี้ไม่โดนดับนะเนี่ย0ก็บ่ดับ1ก็บ่ดับ8ก็บ่ดับ7ก็บ่ดับคือตรงสูตรคือเก่า ตรงสูตรจังซี่อันนี้ก็บ่ดับนี่ก็บ่ดับตรงสูตรอันนี้แห่งสูตรเด่น90พร้อมเห็นว่าเนี่ย ก็ได้07นี่
อัน
ไม่ต้องกลับเลย
นี้มันสูตร
พิชิตความรวย
อันว่ามันศูนย์อัน สูตรอัน905บ่ครับนี่
หมอแม่นนี่สูตรพิชิตความรวยสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมนี่สูตรดั้งเดิม
อันนี้
สูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมอาจารย์น่ะโอ้ก็ไป ทายมาเป็น2 ปีแล้วยังจำบ่ได้อยู่ แสดงว่าบ่เคยอันจำเนาะ ก็คือว่าไปก็ทายเอาโลด
ตายแล้วตายเลยตายแต่ FC จำ
ทายแล้วทายเลย
FC จำแม่นกว่าพวกเฮาน่ะค่ะอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
เขาเจ้าจำเฮาได้เลย
เขาเจ้าจำ
แต่เฮามันหลายคลิปหลาย
อันนี้บนล่างเด้อบนล่าง
เพราะว่าสูตร950อาจารย์ว่ามันมา3 ปีแล้วบ่เคยหลุด
บ่เคยหลุดอันนั้นอีกสูตรหนึ่งอันนั้นเอาเลขมาจับใส่จังซี่
ส่วนนั้น มันก็มากับงวดมื้อหนึงก็มาเก้ากับศูนย์
คือ เหมือนกับงวดนี้เนาะดูงวดนี้นี่ ดูงวดนี้นี่เลขดับ3เนาะในสูตรพิชิตความรวยนี่จะต้องเอาตัว2ตัวท้ายนี่เนาะ บาดนี้มันดับ3พอดับ3นี่ดับ5นี่ดับ7ผู้จักสิจับใส่ตัวใดเด้อบาดนี้2กับ6นี่คันตรงกันแล้วบ่ค่อยออก ในเมื่อไม่ค่อยออกก็เอาสูตร095นะมาจับนี่เห็นบ่ออกบ่นี่เนี่ยออกบ่นี่ เนี่ยอันนี้ดับอันนี้ดับในสูตรเนี่ยคันยิ่งไปจังซี่คันเลขดับเลขดับ นี่ก็ดับนี่ก็ดับนี่ก็ดับ26นี่บ่ค่อยออกนำกันเฮาก็เอา095มาจับใส่ ก็ได้02 92 52ก็ออก02นั่นเด้ แต่ว่างวดนี้ก็เลขเด่นก็คือ8ก็ขาดอยู่98ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เฮาก็ให้98ให้แล้ว เนี่ย นี่คือสูตรพิชิตความรวยเนาะเอามื้อนี้ก็
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะสำหรับแนวทาง
ติดตามกันต่อ ขอให้รวยๆ
สูตรพิชิตความรวยพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับผม
สายรูดสายวิ่ง
ปู่ 45สายวิ่ง
สายวิ่งสายรูด
ห้ามพลาดเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยกับขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้เนาะครับผม
เนี่ย
ขอบคุณ
เขียนตัวเลข
นะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็คือ
เอาแต่ตัวเลขครับ
เอาแต่ตัวเลข
ครับเอาแต่ตัวเลข
แอปแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ
เขียนบ่งามเลย
ของปู่อาจารย์ต้นเศรษฐีคือปู่ 45ให้
1 เนาะ 1
เลขพิชิตความรวย
7
แคปหน้าจอไว้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องกันนะครับเด้อ พี่น้องผู้ชมด้วยต่องวดครับผม
5
ปังๆกันต่องวดนะครับสวัสดีครับผม
3 6 1